สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ พอดีเมื่อคืนผมเห็นข้อมูลในโลกออนไลน์นะครับว่าเหรียญห้าบาทเรือสุพรรณหงส์เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่เป็นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เนี่ย มีราคาสูงถึงแบบครึ่งล้านเลยนะ สามแสน ห้าแสนเลยนะครับ ผมก็เลยแบบโอ้โหทำไมมันแพงอย่างนี้นะครับ ก็เลยนึกขึ้นได้ว่ามีหนังสือนะครับ ที่มีข้อมูลอยู่ก็คือเป็นกษาปณ์เมืองสยามนะครับผม ซึ่งเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างจะ รวบรวมได้ละเอียดมากๆของเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ ผมก็เลยมาลองอ่านดูนะครับ ปรากฏว่าที่เขาแพงเนี่ยเพราะว่า นะฮะในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะฮะ เหรียญห้าบาทคิวโปนิกเกิลไส้ทองแดง ยี่สิบสี่ มิลลิเมตรเนี่ยนะครับ เป็นแบบไม่ทราบจำนวนการผลิตนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหลุดมาเนี่ยคิดว่าน่าจะคงแพงมากนะครับ เห็นไหมฮะเนี่ยนะครับเพื่อน เนี่ยนะครับ ปีสองเก้านะครับเนี่ยนะฮะ ห้าบาทนะครับ ส่วนปีสามศูนย์กับสามหนึ่งเนี่ย นะฮะผลิตออกมารวมกันนะฮะปีสามศูนย์ นะฮะก็สี่ล้านกว่า สามหนึ่งก็สองล้านกว่ารวมกันก็ประมาณสี่สิบสี่ล้านได้นะครับ ประมาณนะครับเห็นไหมฮะถ้าเป็นปกติ จะเจ็ดสิบร้อยยี่เองนะฮะแต่อันเนี้ยปีสองเก้านะครับไม่มีข้อมูลนะครับ เห็นเขาประกาศรับกันซื้อครึ่งล้านเนี่ยก็เลยตกใจมากนะครับก็เลยเอามาอยากจะรู้นะครับว่าปีสองเก้าเนี่ยพิเศษยังไงนะครับ อ่า คือแค่ดูที่พศนะครับเขาบอกนะครับก็ รับซื้อแล้วนะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะการออกใช้นะมีแค่ปีสามศูนย์นะครับแล้วก็ ปีสามหนึ่งนะฮะใช้อยู่สองปีเท่านั้นเองนะครับเพราะว่า ชาวบ้านเนี่ยสับสนกับเหรียญบาทก็เลยมีการเขียนเลขห้าไว้ที่เหรียญรุ่นนี้นะครับสุดท้ายก็เลยเลิกผลิตนะครับแล้วก็กลายมาเป็นเหรียญห้าแบบยุคหลังนะครับ ที่เป็นยุคนี้นะฮะที่เป็นแบบ หลังวัดเบญจมะนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอย่างนี้แทนนะครับเห็นไหมฮะอันนี้กลายเป็นปี สองห้าสามหนึ่งไปแล้วนะครับ นี่ฮะแสดงว่าปีสามหนึ่งเนี่ยเป็นข้อต่อระหว่างเหรียญห้าเลยนะครับ อ่าแบบนี้นะ นะครับ เดี๋ยวเราลองมาลองดูข้อมูลกันสักนิดนะครับเพื่อนๆเผื่อจะได้ อ่าอ่านไปด้วยกันนะครับผม คือในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เนี่ยกรมธนารักษ์นะฮะได้ปรับปรุงนะครับ ลักษณะของเหรียญกษาปณ์ที่ใช้หมุนเวียนเพิ่มเติมโดยเปลี่ยนแปลงขนาดน้ำหนักตลอดจนสัดส่วนของเนื้อโลหะให้มีความ เหมาะสมกับต้นทุนและ การผลิตนะฮะโดยในปีนี้กรมธนารักษ์ได้ผลิตเหรียญกษาปณ์ราคาห้าบาท แบบใหม่ขึ้นนะครับตามกฎกระทรวงนะครับฉบับที่แปดสิบเอ็ดลงวันที่สี่สิงหาคมสองห้าสองเก้านะครับตอนสองเก้านะครับเพื่อนๆเป็นเหรียญกษาปณ์ทองขาวนะครับคิวโปนิกเกิลนะฮะสอดไส้ทองแดง นะฮะขอบมีเฟืองส่วนไส้ทองแดงมีความบริสุทธิ์ถึง เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆพศสองห้าสามศูนย์ถึงสามหนึ่งนะฮะโดยมีการนำภาพส่วนของหัวเรือนะครับเนี่ยนะพระที่นั่งสุพรรณหงส์มาใช้อยู่หลังเหรียญเนี่ยนะฮะส่วนของหัวเรือนะครับมาใช้นะครับ ก็สุดท้ายก็เนี่ยฮะเป็นการผลิตแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นด้านหน้าด้านหลังแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะฮะ อ่า เห็นไหมฮะพศจะอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็เป็นสามศูนย์นะครับกับ เนี่ยนะสามหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ สองเก้าเลย ไม่มีนะครับ อ่าปัญหาก็คือเนี่ยเขาก็บอกนะฮะว่าเหรียญดังกล่าวมีลักษณะและลวดลายคล้ายกับเหรียญกษาปณ์ เหรียญพระบรมรูปพระที่นั่งสุพรรณหงส์ปีสองศูนย์นะครับที่ราคาหนึ่งบาทมากนะครับ นอกจากนี้รัฐบาลยังคงอนุญาตให้ใช้เหรียญทั้งสองรุ่นนี้ปะปนกันในท้องตลาดนะครับ สร้างความสับสนให้กับประชาชนเป็นอย่างมากนะครับ คนส่วนใหญ่นิยมนำสีเมจิกมาเขียนเลขห้านี่ฮะลงไปเพื่อแยกความแตกต่างโดยเหตุนี้ทางกรมธนารักษ์จึงมีดำริให้ยุติการผลิตเหรียญกษาปณ์นะฮะ ทองขาวสอดไส้ทองแดงนี้ในปีสองห้าสามหนึ่งนะฮะแล้วก็หันมาใช้รุ่นนี้แทนนะครับเนี่ยฮะปีสามหนึ่งก็เปลี่ยนกลับมาเป็น มีออกเหลี่ยมๆหน่อยนะครับเนี่ยนะฮะ แบบนี้นะครับ ก็จะป้องกันการสับสนได้นะครับ ด้านหน้าก็ยังลักษณะคล้ายๆกันแต่จะมีความเหลี่ยมๆอยู่ข้างในเห็นไหมครับ แบบนี้นะฮะก็เลยชัดเจนขึ้นเนี่ยนะฮะ ก็เลยไม่เหมือนกันละนะฮะ เนี่ยนะครับ เปลี่ยนไปเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูลักษณะของพศนะครับตรง เนี่ยนะฮะเขาเขาจะให้ดูนะฮะสามศูนย์ก็เป็นอย่างนี้นะครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้ปีสองเก้าเนี่ย ไม่ผมคิดว่าน่าจะมีไม่มีใครรู้เลยนะฮะว่าหลุดออกมาทั้งหมดกี่เหรียญนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยมีการประกาศตามหานะฮะ ทำให้มีราคาสูงมากๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญอ่า เป็นรูปสุพรรณหงส์อยู่เนี่ยนะครับทั้งปีสามศูนย์และก็สามหนึ่งเนี่ยนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับสามศูนย์กับสามหนึ่งนะ เพื่อนๆก็ลองพลิกดูด้านหลังนะครับ เนี่ยนะฮะ แล้วก็ดูตรงพศตรงนี้นะ ถ้ามีสองเก้าเมื่อไหร่นี่ก็แจ็คพอตเลยนะครับผมคิดว่านะครับแต่คงเป็นอะไรที่ยากมากๆนะผมว่า นะฮะถึงจะเจอสักเหรียญหนึ่งนะครับก็เลยต้องมีราคาขนาดนั้น คิดดูนะครับราคาแบบต่างกันเป็นแสนเท่าอ่ะของราคาจากเหรียญห้าบาทนะฮะกลายเป็นห้าแสนเงี้ยเอาแสนคูณนะครับเพื่อนๆแสนเท่านะต้องยากมากนะครับในการค้นหานะ เนี่ยครับถ้าเจอแบบนี้นะ แต่ตรงเนี้ยเป็นสองเก้านะครับเพื่อนๆลองหาดูนะครับ โอเคครับผมก็เพิ่งเข้าใจเหมือนกันว่าเหตุผลว่าเออทำไมเขาถึงซื้อแพงกันจังเลยนะก็คงเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับเพราะ เป็นเหรียญที่แบบไม่มีจำนวนการผลิตที่รู้เลยนะว่าเท่าไหร่ ส่วนสามสิบกับสามสิบเอ็ดเนี่ยรวมกันก็ประมาณ สี่สิบสี่ล้านนะ นะก็ยังถือว่าราคาสูงอยู่นะครับเนี่ย ยู เอ็น ซี ก็อยู่ตั้งเจ็ดสิบกับหนึ่งร้อยยี่สิบนะ นะฮะส่วนปีสองเก้าเนี่ยไม่มีเลยข้อมูลนะครับผมวันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับหายสงสัยไปเหมือนกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆวันนี้ลาไปก่อนนะครับกับเหรียญ เหรียญห้าบาทหลังสุพรรณหงส์ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าที่หากันต่อไปนะครับถ้าเจอก็คง ถือว่าเหมือนถูกหวยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ